สวัสดีคุณนุ้นครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณนุ้นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องไม้โทนะครับ Channel นะครับ วันนี้ <laughs> EP แรก EP 1ของการเล่าเรื่องวัยเด็กของผม ชื่อเรื่องนี้ก็จะมีชื่อเรื่องว่า เรื่องวัยเด็ก วัยเด็กของผมวัยเด็กช่วงเด็กๆเลยแล้วกัน งั้นเริ่มเลยกัน เรื่องที่หนึ่ง มันมีวันหนึ่ง ผมมันนั่งเล่นใต้ไม้หินอ่อนผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นอะนั่ง ไป ทีนี้มันอ่อนแล้ว ผมก็รีบวิ่งเข้าไปทีนี้เฮ้ย เรานึกว่าโอ้โหเรานึกอยู่ดีมันนึกขึ้นมาเองอะนึกเฮ้ยเราลองนั่งเล่นอย่างนี้ก่อนได้ไหมทำยังไงดีแล้วก็เลย ทำเป็นปีนเสา <laughs> ปีนเสา ธงอะปีนเล่นกับเพื่อนเลยเอ๊ะปีนกัน ปีนทีนี้ เพื่อนลงมาลงไม่ลงอะผมไม่ลงผมไม่อยากเข้า เรายังอยากเล่นอยู่สนุกอยู่ไงทีนี้เราก็เลยแบบเฮ้ย เล่นไปก่อนอะไรไปก่อนอย่างนั้นไปก่อนเล่นตามได้มาตามมาหินอ่อน ก็นั่งไปสักพัก ครูตาม นักเรียนเข้าห้องบางทีนักเรียนที่เหลือมันยังเล่นอยู่ชอบเล่นไง เขาเลยตามกันแต่ผมไม่เข้าอยากเล่นต่อสนุกยังสนุกอยู่ ก็ยังแบบยังสนุกอยู่อะไรอย่างนั้นอยู่ ก็เล่น เห็นคนอื่นเขาเล่นนี่ไงพวกคนโตๆครับทุกคนคือ ผมเป็นเด็กที่แบบว่าชอบเห็นคนอื่นเล่นแล้วอยากจะเล่นตาม ผมก็เล่นหมากฮอต แบบเอาหินเล็กๆอ่ะก้อนเล็กๆหินแบบ หินเล็กๆอ่ะหินเล็กไหลอ่ะเป็นหิน เล็กๆอันหนึ่งอ่ะพูดยังไงให้ถูกอ่ะ คือมันเล็กอ่ะ ทีนี้ ผมก็วางแต่ว่าเขาวางเป็นอย่างนี้วางเป็นแถวฟันปาน1 2 3 4 5 6 7 8ก็วาง4แถวโอ้โหผมเล่นคนเดียวผมก็เล่น ผมเอาอีกอันหนึ่งมาเอาฝั่งนู้นมาเอานี่มาเอานี่มาเอานี่มาเล่นกัน สักพักหนึ่ง อ้าว เล่นไปสักพักหนึ่งน่าจะนานหลายชั่วโมงอะนั่งอยู่คนเดียวอะ นั่งอยู่คนเดียวอะ พักหนึ่งมีคนมารับผม คนนั้นก็คือ พ่อผมเอง พ่อผมเขามารับว่าก้อง เมื่อไหร่จะเข้าบ้านเมื่อไหร่ ไม่เข้าเรียนลูกเข้ามาเขานึกว่าเลิกเรียนแล้วเขาก็มารับเขาว่าไปลูกไปกลับบ้านกัน ไปเข้าบ้านกันลูก ทีนี้เขาก็เลย บอกว่าไป ผมกลับบ้านเข้าไปทีนี้ผมกลับบ้านไปปุ๊บ ผมกลายว่าผมไม่ได้เข้าโรงเรียนนั้นเลยคือกลายว่าผมออกจากโรงเรียนนั้นไปเลย <laughs> เพราะอีวันนั้นวันเดียวอะ วันเดียวอะ วันเดียวเลยพวกนั้นหลังจากนั้นมาปุ๊บผมก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนนั้นอีกเลย ใช่ครับผม หลังจากนั้นผมก็ ค่อยๆเรียนรู้เองทีนี้ค่อยอยู่บ้านทำอะไรไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงตอนนั้น1 ขวบไม่รู้เรื่องอะไรมากก็เล่นเกมพอ2 ขวบปุ๊บ ผมอาจจะเล่าผิดถูกๆเลยนะขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ พอ2 ขวบปุ๊บ ผมก็ไปอยู่โรงเรียนหนึ่ง ในโรงเรียนในจังหวัดชัยนาท ต้องเล่าก่อนขอพูดก่อนขอแทรกนิดนึงคือผมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนะแต่ผมเกิดที่โรงพยาบาลรามาที่กรุงเทพผมมาโตที่ชัยนาทโอเคนะ เข้าใจนะ ผมมาโตที่ชัยนาทนะโอเคนะเข้าใจไหมเข้าใจเอาไปต่อ ทีนี้ ผมก็ไปต่อ โรงเรียนที่ชัยนาทชื่อแล้วกันไม่เอ่ยชื่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเรา ที่ชัยนาทนี่แหละที่ชัยนาทเป็นโรงเรียนอนุบาล ผมไม่บอกว่าโรงเรียนชื่อเต็มโรงเรียนเขาชื่อว่าอะไร บอกแค่ว่าเป็นอนุบาลพอมันมี อนุบาลตั้งหลายที่ที่ชัยนาทมันเป็นโรงเรียนอนุบาล ทีนี้ ตอนผมเข้าไปเนี่ย เขาจะมีการจับฉลากช่วงนั้นเขาจับฉลากเข้า ผมก็จับฉลาก ทีนี้มันเผอิญว่ามันมีฉลากอยู่2แบบคือ เป็นแบบ MEP ครับ คือเด็กอังกฤษอะคือเด็กเรียนแต่อังกฤษภาษานอกอะครับเด็กทั่วไป ก็เรียนพวกวิชาพื้นฐาน ผมเผอิญจับได้พื้นฐานพอเราก็รอดตัวไปเพราะว่าค่าเทอมแพง เราก็เลยรอดตัวไปทีนี้ผมก็เรียน ตอนนั้นขึ้นอนุบาล1ก็รู้จักคุณครูคนหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันชื่อว่า เอานะสมมติว่าครู เอแล้วกันชื่อนามสมมตินะสมมติว่าชื่อคุณครูเอ ครูเอ พี่เลี้ยงก็เป็น พี่เลี้ยงบีพูดอย่างนี้ดีกว่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยพูดตรงๆแล้วเกิดเขาจะว่าเราทีนี้คุณครูของผมเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงแล้วก็ครูเด็กอนุบาลนะเด็กอนุบาลนะมีแค่ไม่กี่คนอ่ะ มันมีน้อยอ่ะง่ายๆมันมีน้อยอ่ะ แล้วทีนี้ ผมก็เรียนไป เรียนมีความสุขมากผมก็เล่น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 ไปเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมา แล้วมันมีอยู่ วันหนึ่ง ผมเรียนได้สักเทอมกันแหละวันหนึ่ง นอนอยู่กำลังจะหลับเลยนอน เนี่ย นอนอยู่ มีคนมาเกาปากผมเฮ้ยผมตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บ อะไรอ่ะเฮ้ยใครทำอะไรอ่ะใครทำอะไร อีกคนหนึ่ง เพื่อนผม จะบอกว่าไงดีไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน แต่ ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย เพื่อนผมคนเนี้ย มันมากระบาดผมว่าถ้าไป เงียบเงียบแล้วก็บอกเกาปากต่อไหมผมก็ผมไม่รู้มันคืออะไรก็ครับครับครับโอ้นอนมันก็เกาปากเกาแบะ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  อย่างเงี้ยเกาไปอ้าวผมก็หลับไม่สนใจ พอตื่นเช้าพอตื่นไม่ใช่ตื่นเช้าพอตื่น หลังจากพักวันเสร็จแล้วมันก็บ่าย 2ใช่ป่ะเตรียมเรียนสักคาบนึงรอคนมารับ อีกสักคาบหนึ่งผมก็นั่งเรียนไปเรียนไปเรียนไป เป็นอย่างเงี้ย สักวันสองวัน คนนี้ครูก็สงสัยทำไมไอ้กล้องคนมันนั่งกับผู้หญิงคนนี้จังเลยเพราะว่าเขาจะแยกไงชายหญิงชายหญิงชายหญิงนอนฝั่งไหนคือมัน อนุบาลมันก็จะนอนตามพื้นอ่ะมีผ้าไม่ใช่ตามพื้นสิมีผ้าปูผ้าแบบเด็กอนุบาลนอนก็ปูกันชอบมองนอนเรียงสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสามเหลี่ยมนอนแทรกตามพื้นไป แล้วก็นอน แล้วก็นอนแล้วก็นอนไปนอนนอนไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาเกาปากผมนี่ครูเห็นว่า มันชอบนอนใกล้กันเขาเลยว่าแยกตรงนั้นนะแยกกันเลยกล้องแยกกับผู้หญิงคนนั้นซะแยกกับเพื่อนเธอซะ ผมก็แยกผมก็ไม่อยากใกล้ๆมันมาก เราไม่รู้อะไรแล้วเกิดเราไม่รู้ว่าเอ้ย มันจะแกล้งอะไรเราไหมมันจะอะไรมันจะบอกพ่อนั้นมันบอกพ่อมันอย่างนี้มันจะไปแกล้งฟ้องผู้ปกครองมัน ผมก็เลยห่างกับมันผมไม่เล่นกับมัน นี่ก็เป็นประสบการณ์วัยเด็กของผมที่ว่า เจออะไรที่มันแบบแปลกแปลกไปดีอะแปลกประหลาดอะแปลกใจแปลกประหลาดดี เนาะแล้ว อีก ประสบการณ์หนึ่งที่ผมเคยเจอ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผม กำลังไป กินข้าว กำลังจะไปกินข้าว ตอนนั้นป.1 ได้ป.1 ป.1 ผมก็ กำลังไปกินข้าวนี่เจอผู้หญิงคนหนึ่ง สวยมากเลย แบบสวยเลยเฮ้ยใครวะเนี่ยเอาสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยหน้า เขาชื่ออะไรสักอย่างผมบอกไม่ได้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาว่า แล้วทีนี้ ผมเดินผ่านหน้าห้องเขา แล้วเขาก็เห็นหน้าผมผมกับเขาเห็นหน้ากันปุ๊บ ว่าเขาทำยังไงอย่างแรก เขาทำ เขายิ้มให้โอ้โหผมไม่ยิ้มให้เขาเฮ้ย เขายิ้มให้เราทำไมอ่ะเขาก็ยิ้มให้เขาจื้อยิ้ม ยิ้มให้เลยคราวนี้วันต่อมาเขาเห็นหน้าเขาก็ยิ้มให้แต่เขาไม่ยิ้มไม่พอเขาจับมือผมด้วยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย จับมือ จับมือกูทำไมเนี่ย เฮ้ยจับมือกูห่วงนะเนี่ยมือกูหน่อยไม่ให้จับง่ายๆนะ แล้วหลังเฮ้ยเราก็ตกใจ นึกในใจว่าจับมือเราทำไมวะ เห็นบ่อยๆ ไม่เห็น อันนี้ตอนเดินกลับจากเราไปทำธุระเสร็จเราไปเข้าห้องน้ำเสร็จเดินกลับมา แล้วจับมือให้เขาจับมือวิ่งมาเราจับมือเขาคู่มาบอกว่าเธอทำอะไรอ่ะตกใจสิกูทีนี้ และจากนั้นมา ผมก็เจอหน้าเธอบ่อยเจอบ่อยขึ้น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  จนกระทั่งผม ไม่เห็นหน้าเธอแล้ว ผ่านสักอาทิตย์หนึ่งอะผมไม่เห็นหน้าเธอเลยน้อยมากไม่เห็นแทบไม่เห็นแทบไม่เห็นเลย แทบไม่เห็นเลยอะ คือมันเห็นแบบไม่เห็นเลยอะ อายก็ไม่เจอเอ้ยตรงนี้เขาก็ไม่มาตรงนี้เขาก็ไม่นั่ง หรือเขาย้ายออกไปแล้ววะ จนกระทั่งวันหนึ่งผมมารู้ว่าอ๋อเธอย้ายออกไปแล้วย้ายไปเรียนที่อื่นมาเรียนโรงเรียนที่อื่น อ๋อ เรื่องก็เป็นประมาณนี้ อ่ะเอาละครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับผมที่รับฟังวันนี้นะครับใครที่อยู่แล้วชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้ววันนี้ม้าต้องแพ้ลาเพราะลากันไปก่อนสวัสดีครับ